กราบเรียนพี่น้องชาวฮารุฮิทุกท่าน เนื่องจากคุณน้องใหม่เล่นผมทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าว หรือว่าเรื่องเมดนรกที่จะชวนชวนกูมาเป็นเบะนรก ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นคุณน้องใหม่กลับบ้าง โดยเราจะมาสัมภาษณ์กันแบบ woody เกิดมาคุยนะครับ ทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่กับชายคนหนึ่ง ที่ว่าอาจจะไม่ใช่ผู้ชายก็ได้ เขาคนนี้คือนักข่าว ที่มีฝีกล้าขาแข็งกล้าเล่นได้แม้กระทั่งคุณเปรม เสียงสยอง สวัสดีครับ คุณน้องใหม่ สวัสดีครับ คุณเป็นแฟนอาเบะจริงหรือเปล่าครับเหอน้องใหม่กับอาเบะเนี่ยรักกันมากเลยครับ แล้วทำไมคุณ คุณคิดยังไงกับคุณเปรม อ๋อ ท่านเปรมเหรอครับ เขาหล่อมากเลยครับ เป็นคนที่หล่อที่สุดในบอร์ดฮารุฮิครับ ผมไม่เคยเจอใครหล่อขนาดนี้มาก่อนเลยครับ คุณเป็นเกย์หรือเปล่าครับ คุณน้องใหม่ ใช่ครับ ผมเป็นเกย์ครับ โอ้โห คุณ woody นี่รู้เรื่องทุกอย่างเลยนะครับ คุณไม่ใช่น้องใหม่ใช่ไหมครับ เฮ้ยคุณ woody กำลังจะพูดเรื่องอะไรอยู่ล่ะครับ คุณน้องใหม่ แท้ที่จริงแล้ว คุณคืออาเบะใช่ไหมครับ เฮ้ย อาเบะไหนเหรอ ผม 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 ผมไม่รู้จักนะ ผมไม่รู้จักอาเบะจริงๆเลย ผมสาบาน คุณกำลังโกหกผมอยู่ ชื่อจริงของคุณคืออาเบะทากากาสุ ใช่หรือไม่ครับคุณน้องใหม่ เออบอกนะครับว่า คุณ woody รู้เรื่องผมหมดแล้ว ใช่ครับ ผมคืออาเบะทากากาสุ คุณคืออาเบะจริงๆด้วย คุณชอบยาไนก้าใช่ไหมครับ คุณ woody อยากจะพิสูจน์ไหมล่ะครับ เออเออคือเราก็ได้รู้เรื่องของน้องใหม่ไปหมดแล้วนะครับ ก็ เออ คืนนี้ไม่ทราบว่าผมจะรอดได้หรือเปล่า ราตรีสวัสดิ์ครับ พี่น้องชาวไทย